วันนี้วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ที่นี้คือน้ำตกไดช่องถ่อง ตำบลปรังเผล อำเภอสังขะ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นช่วงเขตรอยต่อ อำเภอทองผาภูมิกับสังขละบุรีนะครับ เป็นน้ำตกไดช่องถ่อง ซึ่งแยก จากตรงแยกตรงน้ำตกเกริงกระเวียเข้ามาไม่ไกลนะครับ สวยงามมากนะครับ ตรงนี้หน้าฝนนะครับ เป็น unseen ของ ทองพระเป็น unseen ของกาญจนบุรี สังขละบุรีก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า น้ำตกที่ตกมาจากหน้าผาสวยงามมาก เป็นน้ำตกสายเดียวกับเกริงกระเวียนั่นแหละครับ น้ำตกเกริงกระเวียก็ไหลต่อลงมาถึงน้ำตกไดช่องถ่อง เป็นน้ำตกที่ไหลลงจากหน้าผาข้างบนลงมานะครับ นะครับดูคลิปมานะครับ หน้าผาสูงชันมากนะครับ สวยงาม เป็นเมืองกาญเลยก็ว่าได้